ชมชัดๆ ภาพแหวนที่ณเดชน์ใช้ขอญาญ่าแต่งงาน เพชรเม็ดใหญ่โคตร หนึ่งในประเด็นโลกออนไลน์ที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากมาย สำหรับเรื่องราวของคู่รักคนดัง อย่างณเดชน์คุกิมิยะ กับสาวยาย่าอุรัสยา ที่ล่าสุดฝ่ายชายขอฝ่ายหญิงแต่งงานแล้วที่ประเทศอิตาลี ท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นและโรแมนติก ล่าสุดในอินสตาแกรมของนางเอกสาว ใบเฟิร์นพิมชนก ลงรูปในทริปที่หวานโรแมนติกนี้ และมีคลิปวิดีโอที่ญาญ่าและณเดชน์กอดกัน ท่ามกลางวิวธรรมชาติที่งดงาม โดยญาญ่าได้อวดแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้าย ซึ่งเป็นเพชรเม็ดโตแวววับสวยงามมาก ในขณะที่ในทวิตเตอร์มีการเปิดเผยว่าวงนี้ณเดชน์สั่งทำไว้เฉพาะเพื่อขอญาญ่าแต่งงาน โดยมีน้ำหนัก สิบสอง กะรัต แปลได้ว่า สิบสอง ปีที่รักกัน เท่ากับ สิบสอง กะรัต โดยณเดชน์สั่งทำกับนักธุรกิจชาวดูไบจากห้างเพชรสาขาฮ่องกง